ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นปีที่ Netflix ไม่ได้เป็นแค่ผู้ให้บริการสตรีมมิ่งธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังจะกลายเป็นเรียกว่าเจ้าตลาดความบันเทิงตัวจริงเสียงจริงเลยก็ว่าได้ วันนี้เราจะมาแกะรอยกันครับว่าพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง โอ้โห เปิดมาด้วยตัวเลขที่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่คือการเติบโตของรายได้ในไตรมาสที่ สาม นะครับ แต่จะบอกว่าตัวเลขนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวความสำเร็จที่มันใหญ่กว่านี้เยอะเลยครับ ทีนี้คำถามที่หลายคนคงสงสัยก็คือ ในตลาดสตรีมมิ่งที่แบบแข่งกันดุเดือดเลือดพล่านขนาดนี้เนี่ย อะไรคือเคล็ดลับของ Netflix อะไรที่ทำให้เขาไม่ใช่แค่รอด แต่กำลังจะทิ้งห่างคู่แข่งไปอีกไกลเลย นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันไปทีละประเด็นเลยนะครับ ตั้งแต่การเริ่มต้นปีที่แข็งแกร่งมากๆของเขา ไปดูเรื่องเครื่องจักรผลิตคอนเทนต์ระดับโลก แล้วก็ไปดูกันว่าเขาเป็นมากกว่าแค่หนังได้ยังไง มีเรื่องการเดิมพันครั้งใหญ่กับโฆษณาด้วย แล้วก็จะมาถอดรหัสตัวเลขการเงินกัน ก่อนจะปิดท้ายว่าก้าวต่อไปของเขาคืออะไร เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย จุดเริ่มต้นของความสำเร็จในปีนี้ ก็ต้องบอกว่ามันมาจากผลประกอบการทางการเงินที่แข็งแกร่งมากๆ ตั้งแต่ต้นปีเลยครับ มันเหมือนเป็นการปูทางเป็นการวางรากฐานที่มั่นคงมากๆเลย ลองดูตารางนี้เทียบกันนะครับ ระหว่างไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสามจะเห็นเลยว่ารายได้เนี่ยโตขึ้นชัดเจนเลยจาก สิบสามเปอร์เซ็นต์มาเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนกำไรจากการดำเนินงานหรือ operating margin ที่ดูเหมือนจะลดลงนิดหน่อยในไตรมาส สาม จริง ๆ แล้วมันมีสาเหตุมาจากค่าใช้จ่ายทางภาษีแค่ครั้งเดียวในบราซิลนะครับ ถ้าไม่นับตัวนี้เข้าไปเนี่ยถือว่ายังแข็งแกร่งมากๆครับ แน่นอนครับ ตัวเลขการเงินจะดีแค่ไหน มันก็ไม่มีความหมายเลยถ้าคอนเทนต์ไม่เจ๋งพอ งั้นเรามาดูกันที่หัวใจหลักของ Netflix กันดีกว่าครับ นั่นก็คือเครื่องมือสร้างคอนเทนต์ระดับโลกของเขานั่นเอง ขอลองดูลิสต์นี้สิครับ นี่แค่ผลงานเด็ด ๆ ในปีนี้นะครับ มีตั้งแต่ซีรีส์ที่ทุกคนรอคอยอย่าง Wednesday ซีซั่นสอง ไปจนถึงหนังภาคต่ออย่าง Happy Gilmore สอง คือมันโชว์ให้เห็นเลยว่าสายพานการผลิตคอนเทนต์ของเขาเนี่ยทำงานได้แบบต่อเนื่องแล้วก็มีคุณภาพจริง ๆ และนี่ครับตัวเลขที่มันตอกย้ำความสำเร็จแบบชัดเจนที่สุด สามร้อยยี่สิบห้า ล้านวิวสำหรับเรื่อง K-pop Demon Hunters ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นหนังที่ฮิตที่สุดตลอดกาลของ Netflix ไปเรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดจริง ๆ เคล็ดลับความสำเร็จด้านคอนเทนต์ของเขาเนี่ยมันมาจากกลยุทธ์ สอง ทางพร้อม ๆ กันครับ อย่างแรกเลยคือ สร้างเรื่องที่มันโดนใจคนในพื้นที่นั้นๆ จริง ๆ อย่างเรื่อง Counter Attack จากเม็กซิโก แล้วทางที่ สอง ก็คือผลักดันให้เรื่องราวในท้องถิ่นเหล่านั้นเนี่ยมันดังไกลไปทั่วโลก ให้กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกให้ได้ เหมือนที่ซีรีส์ Lupin จากฝรั่งเศสเคยทำสำเร็จมาแล้วนั่นแหละครับ แต่เดี๋ยวก่อน Netflix ไม่ได้หยุดอยู่แค่หนังกับซีรีส์นะครับ เขามองเกมขาดว่าสงครามนี้เนี่ยมันคือการแย่งชิงเวลาของผู้ชม ดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่า เขากำลังขยายอาณาจักรของเขาไปสู่รายการสด กีฬาแล้วก็เกมได้ยังไงบ้าง
กลยุทธ์การบุกตลาดรายการสดของเขาเนี่ยต้องบอกว่าฉลาดมากนะครับ คือเขาไม่ได้สักแต่ว่าจะซื้อทุกอย่าง แต่เป็นการเลือกเลือกเฉพาะอีเวนท์ที่มันปังจริง ๆ ที่สร้างกระแสได้ แล้วก็ต้องคุ้มค่าในเชิงธุรกิจด้วย แล้วก็มองไปถึงอนาคตว่าจะต่อยอดไปสู่ระดับโลกได้ เป็นการเดินเกมที่สุขุมแล้วก็รอบคอบมากๆ แล้วพอมาดูline up ของเขานะครับ โห ไม่ธรรมดาเลย มีตั้งแต่ WWE Raw ที่ฉายสดกันทั้งปี ห้าสิบสอง สัปดาห์ ไปจนถึงมวยไฟท์หยุดโลกหลายคู่ และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือเกม NFL ในวันคริสต์มาส นี่มันแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานที่อยากจะเป็นเจ้าของคอนเทนต์กีฬาระดับพรีเมียมจริง ๆ และตัวเลขนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ชั้นดีเลยครับว่ากลยุทธ์นี้มัน work ผู้ชม สี่สิบเอ็ด ล้านกว่าคนนะครับที่ดูไฟท์ของ Canelo กับ Crawford ทำให้แมตช์นี้กลายเป็นการชิงแชมป์มวยชายที่มีคนดูเยอะที่สุดในศตวรรษนี้ไปเลย ไม่น่าเชื่อ เอาละครับ มาถึงอีกหนึ่งเสาหลักที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ซึ่งกำลังจะกลายเป็นเครื่องจักรทำเงินก้อนโตให้กับ Netflix นั่นก็คือธุรกิจโฆษณานั่นเอง คอนเซปต์ของเขาเนี่ยเรียบง่ายมาก ๆ ครับ ก็คือเสนอแพ็กเกจที่ราคาถูกลงมาอีก เพื่อให้คนเข้าถึงง่ายขึ้น แลกกับการที่ต้องดูโฆษณานิดหน่อย ซึ่งมันก็เป็นสถานการณ์ที่win-win ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ ผู้บริโภคก็จ่ายน้อยลง ส่วน Netflix เองก็มีช่องทางทำรายได้และกำไรเพิ่มขึ้นมาอีกทาง
แล้วในปีนี้เนี่ยธุรกิจโฆษณาของเขาก็โตแบบก้าวกระโดดเลย คือเขาเปิดตัวแพลตฟอร์มโฆษณาของตัวเองเรียบร้อย แล้วรายได้ก็มีแนวโน้มจะโตขึ้นกว่าเท่าตัว แถมยังไปจับมือกับพาร์ทเนอร์ยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon อีก สัญญาณทั้งหมดนี้มันบอกชัดเลยครับว่า Netflix เอาจริงกับตลาดนี้มาก ๆ
เอาละครับ เราเห็นภาพรวมกลยุทธ์ของเขาไปแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกเรื่องตัวเลขกันอีกสักหน่อยดีกว่า มาดูกันว่าสุขภาพทางการเงินของ Netflix จริง ๆ แล้วเนี่ยมันแข็งแกร่งขนาดไหน
ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับคำว่า operating margin หรือกำไรจากการดำเนินงานกันก่อนนะครับ พูดง่ายๆเลยก็คือ ตัวเลขนี้มันบอกว่า จากรายได้ทั้งหมดที่หามาได้เนี่ย พอหักต้นทุนต่างๆ อย่างเช่น ค่าสร้างหนัง ค่าทำซีรีส์ออกไปหมดแล้ว บริษัทจะเหลือกำไรจริง ๆ อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นตัวชี้วัดสุขภาพการเงินที่สำคัญมากๆเลยครับ
เพื่อให้เห็นภาพความสำเร็จที่มันจับต้องได้มากขึ้น ลองดูข้อมูลนี้จากฝั่งอังกฤษกันครับ ในไตรมาสแรกเนี่ย Netflix สามารถกินส่วนแบ่งเวลาการดูทีวีไปได้ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้แข่งกับแค่สตรีมมิ่งด้วยกันแล้วนะครับ แต่กำลังแข่งกับช่องทีวีแบบดั้งเดิมเลย แล้วก็ดึงเวลาของผู้ชมมาได้สำเร็จด้วย
แล้วที่น่าสนใจคือเทรนด์เนี้ยมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นครับ พอมาถึงไตรมาสที่สามเนี่ยส่วนแบ่งเวลารับชมของเขาก็ทำสถิติสูงสุดใหม่ ทั้งในอเมริกาแล้วก็ในอังกฤษเลย นี่แหละครับหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่ากลยุทธ์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นมันกำลังส่งผลจริง ๆ แล้วพอเรามองภาพรวมทั้งหมดของปีนะครับ Netflix เขาคาดการณ์ว่าจะมีรายได้ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ สี่ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็นการเติบโตถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์เป็นตัวเลขที่สะท้อนสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งมาก ๆ ของบริษัทได้เป็นอย่างดีเลยครับ
แต่ Netflix ก็ยังไม่หยุดแค่นี้นะครับ เรามาแอบดูกันหน่อยดีกว่าว่า เขามีไม้เด็ดอะไรซ่อนไว้สำหรับช่วงท้ายปีกันอีกบ้าง โอ้โห ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ยังอัดแน่นไปด้วยคอนเทนต์ฟอร์มยักษ์ทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นซีซั่นสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยอย่าง Stranger Things หนังนักสืบภาคต่อ Knife Out หรือว่าจะเป็นหนังเรื่องใหม่จากผู้กำกับระดับเทพอย่างกิลเยโม เดลโตโร คือทั้งหมดนี้มันตอกย้ำให้เห็นเลยว่าเครื่องจักรผลิตคอนเทนต์ของเขาเนี่ยไม่มีวันหยุดเดินจริง ๆ
และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับ คือในขณะที่ Netflix กำลังค่อยๆ เปลี่ยนตัวเองจากแค่บริการสตรีมมิ่งไปสู่สิ่งที่เรียกว่าระบบนิเวศความบันเทิงระดับโลกที่มันครบวงจรมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้มันจะมีความหมายอย่างไร หรือมันจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของวิธีที่เราทุกคนใช้เสพความบันเทิง เล่นแล้วก็เชื่อมต่อถึงกันได้อย่างไรบ้าง เป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยครับ